สมชัยโวยกกต.แค่เตือนไตรรงค์ชี้ความผิดโทษถึงยุบพรรค วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทย ในฐานะอดีตกรรมการการเลือกตั้ง กล่าวถึงกรณีที่เลขาธิการกกต.ออกหนังสือเตือนหัวหน้าพรรคการเมือง ให้ควบคุมสมาชิกพรรคห้ามปราศรัยพาดพิงสถาบันว่า คำร้องของกรณีของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีกล่าวปราศรัยในเวทีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเวทีหาเสียงที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตนได้ยื่นคำร้องต่อกกต.มีผลคือ เลขาธิการกกต.ลงนามเอกสารถึงทุกพรรคเพื่อให้ระมัดระวังการหาเสียงที่พาดพิงเกี่ยวกับสถาบัน และมีหนังสือเตือนไปยังพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อกำกับนายไตรรงค์ไม่ให้กระทำการที่อาจเข้าข่ายดังกล่าว ซึ่งต้องชื่นชมเลขาที่ออกหนังสือสองฉบับ แต่เท่านี้ยังไม่สมควรจบ เพราะเป็นความผิดสำเร็จที่กระทำขึ้นแล้วถึงสองครั้ง และเป็นข้อหาที่เชื่อมโยงถึงการทำความผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง ของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองถึงขั้นยุบพรรค สิ่งที่เลขาพึงกระทำคือ การมีคำสั่งรับหรือไม่รับคำร้อง หากรับคำร้องต้องตั้งกรรมการเก็บรวบรวมหลักฐานข้อเท็จจริง เสนอกกต.ภายใน สามสิบ วัน เพื่อให้กกต.วินิจฉัย หากกกต.เห็นว่าผิดก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคต่อไป ขอบคุณที่ทำงานเรื่องนี้ พอมีความคืบหน้าก็แจ้งประชาชน ส่วนกรณีกกต.ปัดตกคำร้องกรณีพรรครวมไทยสร้างชาติทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเมื่อวันเปิดตัวพลเอกประยุทธ์อีกสี่เรื่องนั้น รอผมยื่นต่อปปช.เร็วๆนี้เลย นายสมชัยระบุ